โอเคครับก็แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ San Roleplay นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของ จี ที เอ นะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ใน skin ดี โอ นะครับผม ไปไป อันนี้ก็เป็นรถของผมเองนะ เป็นเซิร์ฟ roleplay ที่ผมว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยว ผมว่าอ่าเดี๋ยวผมไปทำงานก่อน มันจะมีอาชีพนะครับผมในเซิร์ฟนี้ มีอาชีพก็หลายอาชีพอยู่นะ ตามเลเวลของเรานะครับผม มีกันชงกันช้าให้ขนนะ แต่ว่า ก็เสี่ยงอยู่นะ ตำรวจ ตำรวจเยอะอยู่นะครับผม ตำรวจเยอะก็ค่อนข้างเสี่ยงเลย อันนี้ก็เป็นที่ทำงานของผมนะครับ ผม ผมเวลหกอ่ะ ก็เออเลือกทำงานพวกไอ้เนี้ยฮะ งานที่แบบมันสูงขึ้นเรื่อยๆ มันใช้เวลสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็ใช้เวลในการอัพนะครับผม นี่นะกด เอฟ สาม ก็มีการล็อกรถมีอะไรนะ เนี่ยพอกดล็อกรถแล้วเราเราก็ขับไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอาชีพก่อน ผมลืม จะได้พาไปดูด้วยนะครับผม เนี่ยกด เอฟ สิบเอ็ด ก็คือการดูแมปนะ เราจะไปที่อ่า Job Center นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับผม ว่าน้ำมันเราจะหมดหรือยังเราก็เข้าไปเติมได้นะครับผม นี่ X Max ว่ะ N Max ขับผ่านไปเฉย เขาน่าจะไปจ็อบเหมือนผมนั่นแหละ เนี่ยจ็อบ เนี่ยครับมันก็จะมี ตอนนี้เราทำอาชีพที่หกอยู่นะครับผม เป็นเวลหกเป็น เอ้ย เราทำเวลห้าอยู่เก็บแอปเปิล เราจะลาออกแล้วก็มา ทำเวลหกนะครับผม แล้วก็เวลสูงๆนี่คือก็เรื่อยๆครับ จนกว่าเวลเรา เวลเกมนี้รู้สึกว่าน่าจะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ว่าผมเคยเห็นคนเวลสิบหก สิบเจ็ดก็มีนะ แต่อาชีพมันตันแค่สิบสองนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปทำงานก่อน อุ้ย รถชน อ่า กด เอฟ สี่ คือการโอนเงินให้เพื่อนนะ กด เอฟ สาม ก็มันจะมีความเสียหายรถบอกว่า เอ้ย รถเราเสียหายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนแรกมันจะเต็มร้อยแล้วมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะผม นี่จอดรถก่อน โอเค อันนี้พอเข้าไปในวงก็ทำงานได้ปกติเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาขนน้ำมันกันดีกว่า ขนน้ำมันก็จะได้รอบละ เอ่อ รอบละพันนะครับผม แล้วมันจะหักตังเราไปสามพันเหมือนเป็นค่ามัดจำนะว่า เราจะรถเราจะไม่พัง เฮ้ย นี่มันแก๊งเวฟ ว่ารถเราจะไม่พังอะไรประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ผมลงมอดภาพสวยแล้วก็มอดถนนไปนะครับผม มันจะดูแบบสวยๆนิดนึงนะ ก็ผมคิดว่ามันสวยดี ลองลงดูนะครับผม ตัวเกมเดี๋ยว ถ้าอยากให้สอนโหลดก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์ว่าจะทำสอนโหลดอยู่แล้วแหละเกมนะ ขอสัก เอ่อ ขอสักสิบไลค์อะ <laughs> เนี่ยครับ เราก็เข้าวงสีม่วง แล้วเราก็วนกลับไปที่เดิมแค่นั้นเองครับ อ่ะครับ ขับถนนในเกมก็ขับเลนในนี่ครับ เลนขวานะ บางคนก็ เอ้ย คิดไม่ บางคนก็แบบเขาไม่รู้อย่างเงี้ย เขาก็ขับสวนมากับผมอะ แต่จริงๆเวลาเราจะเลี้ยวไปทางไหนหรือว่ายังไงเราต้องอยู่ขวาเสมอนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ยึดตามหลักของ อ่า ประเทศไทยที่ขับซ้ายนะครับผม ขับซ้ายผิดนะ ต้องขับขวานะครับผม เกมนี้ ข้างๆนี้ก็เห็นรั้วแดงๆก็จะเป็นเหมืองนะครับผม ก็เป็นอาชีพขุดเหมืองเวลเจ็ดนะครับผม ตอนนี้ผมเลเวลหก กด J ก็คือดูกระเป๋านะครับผมเนี่ย มันจะมีหลอดเลเวลอยู่ด้านล่างอะ แล้วมันก็ต้องใช้เงินอัพนะครับผม เราต้องหาเงินนะครับ เนี่ยครับผม เราก็ มาถึงแล้วเราก็เข้าวงนะ เนี่ยเอารถเข้าไปในวงสีเขียว เนี่ยเราก็ได้ตังค์คืนนะครับผม ปาปาทำต่อ ผมว่าผมจะฟาร์มไม่ได้สัก เท่าไหร่ดี ให้ได้สักหมื่นหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวพอได้หมื่นหนึ่งแล้วเรามาเจอกันอีกรอบนะครับผม ขอตัดคลิปเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผม อันนี้ก็ขนน้ำมันรอบสุดท้ายแล้วนะครับ นี่มาถึงนี่ดูตังผม นี่เข้าไปปุ๊บ โอเคครับ ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ค่าอาหารกับค่าน้ำเราจะลดนะครับ ข้างล่าง เดี๋ยว ผมไปหานี่ก่อน ข้อดีของการ อ่า มาทำงานขนน้ำมันเนี่ย หนึ่งมันได้ตังค์ประมาณพันหนึ่งต่อรอบนะครับผม พันหนึ่ง พันหนึ่งแหละต่อรอบ แล้วก็นี่ครับ ข้างๆเราก็จะมีนี่ อาชีพเก็บแอปเปิลนะครับผม ซึ่งแอปเปิลเนี่ย มันเก็บแล้วมันจะได้เวลนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ปุ๊บ ไอแอปเปิลที่เราเก็บมาได้เนี่ย มันจะได้เงินน้อยนะ แต่เราสามารถกินได้ มันจะเพิ่มค่าน้ำกับอาหารนะครับผม แต่ว่าค่าน้ำนี่มันจะ น้ำมันจะเพิ่มน้อยมากเลยนะครับผม ส่วนใหญ่มันจะเพิ่มอาหารนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอาชีพก่อน โอเค อุ้ยเสาอีกแล้ว โอเคครับ เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อย ไปไป นี่ความเร็วเพิ่มความนี่ ดีโอ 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 หมอบงา อุ้ยเหี้ยอันตราย อันตราย อันตราย โอเคครับผม แล้วก็ได้มาถึงจุด อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จุดเก็บแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวล็อกรถก่อน โอเค ลองดันดู โอเค ล็อกแล้ว คันนี้ เออ ทุกคนก็จะล็อกรถกันหมด นี่ก็เอาแอปเปิลมาขายตรงนี้นะครับผม ก็เริ่มทำงานเลย นี่นี่ นี่นะครับ สังเกตว่ามันจะ แอปเปิลเนี่ยหนึ่งลูก เรากดตัว J ดูนะครับผมเนี่ย เนี่ยเรากินได้นะครับผม คือเราทำงานที่นี่เรา ค่าอาหารกับค่าน้ำเราไม่ลดจนตายแน่นะครับ ผมบอกเลย อันนี้ผมก็ทำบ่อยนะครับผม เวลาทำงานขุดน้ำมันมาเนี่ย เราไม่ต้องไปซื้ออาหารนะครับผม เวลาเราหิวเราก็เปลี่ยนอาชีพแล้วก็มาเก็บแอปเปิลกินได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะยืน ยืนไว้สักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วก็มาเจอกันอีกทีเลยแล้วกันนะครับผม มาโอเคนะครับผม ตอนนี้ แอปเปิล ก็เต็มตัวเต็มกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กด J ดูได้เลยนะ นี่ก็จะมีอยู่สิบเก้าลูกนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะกินเพิ่มหลอดน้ำแล้วกัน โอเค เอาอีกสักลูก หลอดน้ำเต็มแล้ว แล้วที่เหลือก็สิบหกลูกเดี๋ยวเอาไปขายนะครับผม ไปไปเอาไปขายไปขาย นี่พ่อค้ารับซื้อ เราได้ตังมาเพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบ มันขายได้ลูกละ สามสิบ นะครับผม มันน้อยมากๆ แต่ว่ามันได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วผม เก็บ มันจะแรนดอมสุ่มเอานะ เฮ้ย กลายเป็นกดนั่งรถเฉย ไป ต่อไปเราก็จะเอาเงินไปฝากนะผม ไปแชทเด้ง เราจะเอาเงินไปฝากที่ธนาคารนะครับ อู้ยรถขนน้ำมัน ก็มีมีรถที่แรงกว่าเวฟหลายคันเลยนะผม เวฟน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่กากที่สุดในเกมแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีรถแรงๆกว่านี้เยอะเลยนะ โอ้เบรกไม่อยู่อีกแล้วนะครับก็จะมีแสดงอาชีพต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม ถ้าใครอยากได้มอดภาพสวยกับมอดถนนก็บอกได้นะครับผม เนี่ยถนนแบบถนนสวยๆแล้วก็มอดภาพนะครับผม นี่รถเหินตามมาติดๆนี่ครับผมถึงแล้วเราฝากเงินก่อนนะครับ เฮ้ย อาคาอินุ เราจะมีกดฝากทั้งหมดกับกดฝากอะไรนะ เราเอาทั้งหมดไปเลย โอเค เรามีอยู่สามหมื่นห้ามี อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะผม ซึ่งน้ำเปล่ามันกินไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วย เฮ้ย รถตำรวจว่ะ
กระจอก
โอเค เกมนี้มันเปิดไมค์ได้นะ ก็ลืมบอกไป
จำผมได้เปล่าคุณตำรวจ
หึ
จำผมได้เปล่า
เฮ้ยเสียงตำรวจอย่างน่ารัก
โหคุณยังจำเราไม่ได้เลยคุณจะมาถามเราได้ไงว่าเราจำคุณได้ไหม
ผมบอกว่าใช่ไหมเปล่าทำไมผมจะจำไม่ได้
อ๋อเหรอ
อืม
ญาติโอปะเนี่ย
รู้อีก
ทำไมคุณตำรวจน่ารักจังครับ
ใครใครบอกนะใครใครเป็นคนบอก
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมีคนบอกหรอก
อืมสื่อมาเองเลยใช่ไหม
ไปไปไปเราเราหมดธุระของเราแล้ว
ไม่ก็มันมีไม่กี่คนน่ะที่เรียกนี่ว่ามายอ่ะก็มีแต่เพื่อนโอนั่นแหละ
โอเคไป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  skin skin ที่นอกเหนือจาก skin ในเกมอย่างเช่นตัวที่ผมเล่นอย่างเงี้ย ดีโออย่างเงี้ยหรือว่า skin อื่นๆอ่ะ เราก็ต้องเติมเงินให้กับแอดมินเพจนะครับผมแอดมินแอดมินเกมแหละเออ แอดมินเซิร์ฟนะเราก็ โอนเงินให้เขาแล้วก็ส่งเว็บ skin อะไรประมาณนั้นแหละ นะครับผมเราก็จะได้ skin ที่เราต้องการ นะครับ อันนี้ก็เป็นงานขุดเหมืองนะครับผม เรากดเช็คเพื่อนแป๊บหนึ่ง ไม่อยู่นะครับผม แหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครอยู่เหมือนกันโอเค โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้ว กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์นะครับไลค์เออโอเคกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ดูรถหน้าเว็บอย่างเท่นะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ